เออเราตื่นเต้นกับการุณยฆาตมากเลยอะ
อะไรนะครับ
ตื่นเต้นกับการุณยฆาตมากเลย
โอ้ดู teaser แล้วเป็นไงบ้าง
เราอยู่ในห้องไงเราก็ตื่นเต้นไง
ไม่หมายถึงว่าเป็นไงบ้างคือชอบไหม
ชอบ
มันน่าดูอยู่เนาะ
น่าดูมาก
มาก
แต่ไม่ใช่ look นี้นะ
ทำถึง
มันเป็น teaser แบบที่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ในเนื้อเรื่อง
ใช่ หมายถึงว่า
โปรโมท
เราไม่ได้จะใช้ look นี้กับหมอกัน
อ่า
เตรียม look ไว้แต่ขอหนึ่งในร้อยเสร็จก่อน
โอเค
อ่า ลุกจะเหมือนในนิยายปะเราไปโหลดซื้อนิยายมาอ่านแล้วล่ะ
คือเราคิดว่าจริง ๆ ถ้าเราแคร์สุดอะเราแคร์เจมากสุด
อุ้ย
ฮะ
เตงสาววายก็สมองไววะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันควรจะไปด้วยกันน่ะ ควรจะเพราะว่าจริงๆสุดท้ายแล้ว ตอนที่ตอนที่ cast แล้วแบบเขาเลือกเจเจอ่ะ เรารู้สึกว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนคือหมายถึงพอมีเจปั๊บ mood มันเปลี่ยนอ่ะ มันมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่เราอาจจะฟังเขาเล่าอะไรเงี้ยมันมันคนละแบบแต่ว่า
อ่า อืม อืม
เจมี material บางอย่างที่เราว่ามัน outstanding กว่าในเรื่อง
อ่า get get
เรารู้สึกว่า เปลี่ยนชื่อเป็นทิวเนาะ
อ่าฮะ
เออ น่าจะดีนะครับ
เราก็ว่าดีหลายคนรออยู่
เป็นคนที่ cast แล้วทุกทั้งห้องพยักหน้าพร้อมกัน
อ่า
ตั้งแต่ยังไม่พูดนะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้พูดเลย ทุกคนแบบ ทันที